สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ สิบ แห่ง ถ้าใครไม่เคยไป ถือว่าพลาดมาก หากใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ต้องห้ามพลาดสถานที่เหล่านี้ ประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ยุคสมัยอาณาจักรโบราณที่มีความงดงามทางศิลปวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม และศาสนา แม้เวลาจะผ่านมายาวนานกว่าหลายศตวรรษ วันนี้จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวอันน่าสนใจของสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในประเทศไทย ที่ทุกคนต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งจะมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ลองปักหมุดตามลิสต์นี้ได้เลย ที่แรกคือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครกรุงเทพ ถือเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกและหนึ่งในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ปัจจุบันตั้งอยู่บริเวณพระราชวังบวรสถานมงคล หรือที่รู้จักกันดีในชื่อวังหน้า โดยในอดีตเคยเป็นพระราชวังสำหรับประทับของมหาอุปราช จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้มีการยกเลิกตำแหน่งพระมหาอุปราช พระองค์จึงโปรดเกล้าให้ย้ายมิวเซียมหลวง ซึ่งเดิมตั้งอยู่บริเวณพระบรมมหาราชวัง มาตั้งแสดงณ พื้นที่แห่งนี้แทน ภายในพิพิธภัณฑ์แบ่งการจัดแสดงออกเป็นหลายโซน ได้แก่ โซนแรกเป็นโซนประวัติศาสตร์แห่งแผ่นดิน จะนำเสนอเรื่องราวของประวัติศาสตร์และอารยธรรมที่รุ่งเรืองของไทยตั้งแต่สมัยทวารวดีจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โซนต่อมาจะเป็นโซนประณีตศิลป์สืบสมัย จะนำเสนอเครื่องใช้และงานประณีตศิลป์ภายในวังอันวิจิตรบรรจง อาทิเช่น เครื่องสูงเครื่องดนตรีไทย ผ้าไทย เครื่องทองคำ และอื่นๆ ไฮไลท์สำคัญของสถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานแห่งนี้ คือพระที่นั่งพุทไธสวรรค์ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และพระตำหนักแดง พระราชฐานสำหรับสตรีฝ่ายใน ซึ่งจัดแสดงนิทรรศการที่สื่อถึงวิถีชีวิตของสตรีในราชสำนักในอดีต ส่วนสถานที่ตั้งนั้น ตั้งใน Google Map ว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครกรุงเทพได้เลย ที่ที่สอง คืออุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ กาญจนบุรี หรือที่รู้จักในชื่อปราสาทเมืองสิงห์ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของไทยที่ได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมของโบราณและศิลปะสมัยทวารวดี บริเวณปราสาทล้อมรอบด้วยกำแพงอิฐศิลาแลง คูน้ำ และแนวคันดิน ภายในประกอบด้วยประติมากรรมที่สำคัญ อย่างพระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือกวนอิม และพระนางปรัชญาปารมิตา ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาพุทธนิกายมหายาน รวมถึงโบราณสถานต่างๆ เช่น ปรางประธาน โคปุระ หรือซุ้มประตูโบราณ และหลุมขุดทางโบราณคดีที่ประกอบด้วยโครงกระดูก ภาชนะดินเผา เครื่องใช้สำริด เป็นต้น สถานที่ตั้งนั้น ตั้งใน Google Map ว่าอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี แผนที่จะขึ้นมาไปตามแผนที่ได้เลย สาม เมืองโบราณนครปฐม สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญแห่งหนึ่ง โดยในอดีตมีชื่อเรียกว่า เมืองนครชัยศรี เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสมัยทวารวดี ลักษณะภูมิประเทศ เป็นเมืองที่ไม่มีคันดิน มีเพียงคลองคูเมืองล้อมรอบเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากเมืองอื่นๆ สันนิษฐานว่าเป็นเมืองท่าสำหรับทำการค้าขาย และเป็นศูนย์กลางทางการปกครองในยุคนั้น เมืองนครชัยศรีมีศูนย์กลางคือ พระประโทนเจดีย์ ซึ่งแต่เดิมมีลักษณะเป็นทรงโอคว่ำตามลักษณะการออกแบบในยุคโบราณ นอกจากนี้ในบริเวณวัดยังมีการขุดพบโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก เช่น ธรรมจักร รูปกวางหมอบ พระพุทธรูป เศียรพระพุทธรูปปูนปั้น พระดินเผา รวมทั้งโลหะสำริดรูปพญาครุฑเหยียบนาค ซึ่งบางส่วนถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระปฐมเจดีย์ สถานที่ตั้งนั้น ตั้งใน Google Map ว่าวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร สี่ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งบุรีรัมย์ เป็นปราสาทขอมโบราณที่มีความงดงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยในอดีตสร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ เพื่อถวายแด่องค์พระศิวะ โดยมีหลักฐานคือศิลาจารึกภายในปราสาท ซึ่งมีเนื้อความถึงบทสรรเสริญพระศิวะและการสร้างศิวลึงค์เพื่อเป็นที่เคารพบูชา โดยไฮไลท์ที่สำคัญของปราสาทพนมรุ้งคือปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ลอดช่องประตูทั้ง สิบห้า ช่อง ซึ่งเกิดจากการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ประณีต โดยจัดวางประตูภายในให้เรียงตัวในแนวระนาบเดียวกัน ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่งดงามและน่าประทับใจ อีกทั้งในปัจจุบัน ปราสาทพนมรุ้งกำลังอยู่ในเกณฑ์พิจารณาเป็นมรดกโลก จึงเป็นสถานที่โบราณไทยที่ควรค่าแก่การเยี่ยมชมแห่งหนึ่ง ส่วนสถานที่ตั้งนั้น ตั้งใน Google Map ว่า อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ห้า พระนครคีรี หรือเขาวัง ในจังหวัดเพชรบุรี สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรี เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ภายในออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิก ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมจีนอันสวยงาม โดยบริเวณพระนครคีรีจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วน คือพื้นที่เขตพุทธสถาน ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดมหาสมณาราม วัดเก่าแก่ซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และมีการตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังจากฝีมือของขรัวอินโข่ง จิตรกรเอกในสมัยรัชกาลที่สี่ วัดพระแก้ว วัดประจำพระนครคีรี พระธาตุจอมเพชร เจดีย์ทรงลังกาสีขาว เป็นต้น พื้นที่พระที่นั่ง ซึ่งเป็นที่ประทับและสถานที่รับรองแขกผู้มีเกียรติต่างๆ ได้แก่ พระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์ พระที่นั่งปราโมทย์มไหสวรรค์ รวมถึงสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ได้แก่ โรงรถและโรงม้า โรงมหรสพ โรงครัว ศาลาทัศนานักขัตฤกษ์ ตามแบบพระราชวังทั่วไป อีกทั้งในช่วงปลายเดือนมีนาคมของทุกๆปี จะมีการจัดงานพระนครคีรี เมืองเพชร เพื่อระลึกถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์เมืองเพชรบุรี โดยภายในงานจะมีทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรม นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และการแสดงพลุดอกไม้ไฟที่สวยงามอลังการที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด สถานที่ตั้งหาใน Google Map ว่าอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เขาวัง ที่ที่หก เมืองโบราณศรีเทพ เพชรบูรณ์ สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่คาดว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ปี ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย สมัยทวารวดีและของโบราณ เมืองโบราณศรีเทพครอบคลุมบริเวณกว้างขวางกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไร่ ประกอบด้วยโบราณสถานสำคัญหลากหลายแห่งที่ออกแบบในสถาปัตยกรรมแบบทวารวดี อีกทั้งยังค่อนข้างมีความสมบูรณ์สูง เช่น อาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดี ปรางสองพี่น้อง ปรางศรีเทพ สระแก้ว สะขวัญ และเขาคลังใน เขาคลังนอก สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาประวัติศาสตร์ยุคโบราณ ที่นี่ถือเป็นอีกแหล่งความรู้ที่ควรมาเยือน สถานที่ตั้งหาใน Google Map ว่าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เจ็ด พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ต ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะที่นี่เปิดให้ชมประวัติศาสตร์ในยุคเหมืองแร่อันรุ่งเรือง ณ พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ภูเก็ต สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นี้ตั้งอยู่บริเวณเหมืองแร่เก่าท่อสูง อำเภอกะทู้ โดยภายในพิพิธภัณฑ์จะแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่โซนกลางแจ้งที่จัดแสดงการทำเหมืองแร่ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เหมืองแล่น เหมืองขุด เหมืองฉีด รวมถึงอุปกรณ์สำหรับการทำเหมือง โซนอาคารพิพิธภัณฑ์ที่สร้างออกมาในสถาปัตยกรรมแบบชิโนโปรตุกีส โดยตั้งชื่ออาคารว่า อังมอเหลานายหัวเหมือง ซึ่งแปลว่า ตึกใหญ่ของเจ้าของเหมือง จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับความเป็นมาในการทำเหมืองแร่ดีบุก และวิถีชีวิตของชาวเหมืองแร่ในอดีต การกำเนิดของแร่ธาตุบนโลก ขั้นตอนการถลุงแร่เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ และบริการห้องสมุดสำหรับให้บริการบุคคลทั่วไปที่สนใจศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม สถานที่ตั้งนั้น ตั้งใน Google Map ว่า พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่กะทู้ภูเก็ต แปด อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่ได้รับการยกย่องในฐานะมรดกโลก โดยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนั้นมีความเป็นมายาวนานตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ในฐานะราชธานีแห่งแรกของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม ศาสนา และการดำรงชีวิตในอดีต โดยโบราณสถานสำคัญที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานได้แก่ วัดมหาธาตุ วัดสำคัญของกรุงสุโขทัย โดดเด่นด้วยองค์เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ เนินปราสาทพระร่วง ซึ่งเป็นเขตพระราชวังในสมัยสุโขทัย แหล่งโบราณคดีเครื่องปั้นดินเผาสุโขทัย เตาทุเรียงและทำนบพระร่วง คันดินกั้นน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าทางด้านองค์ความรู้ของชาวสุโขทัยในอดีต สถานที่ตั้งจะอยู่ที่ตั้งใน Google Map ว่า อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เก้า อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สถานที่ท่องเที่ยวโบราณสถานที่รวบรวมความเป็นมาอันยาวนานของราชอาณาจักรอยุธยาที่มีอายุยาวนานกว่า สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ภายในอุทยานมีพื้นที่กว่า สี่พันแปดร้อยสิบ ไร่ ประกอบด้วยโบราณสถานที่สำคัญกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า แห่ง เช่น วัดพระศรีสรรเพชญ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท วัดใหญ่ชัยมงคล วัดมหาธาตุ วัดพนัญเชิง หมู่บ้านโปรตุเกส หมู่บ้านฮอลันดา และอื่นๆ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สำคัญอีกด้วย เนื่องจากโบราณสถานต่างๆในอุทยานสะท้อนให้เห็นถึงความเจริญก้าวหน้าทางด้านสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และวิถีชีวิตของคนในสมัยอยุธยาอีกด้วย สถานที่ตั้งให้ตั้งใน Google Map ว่า สำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และสถานที่สุดท้ายคือบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง แหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุยาวนานกว่า ห้าพัน ปี ถือเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของไทยที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่ง และได้รับการคัดเลือกเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมโดยยูเนสโก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภายในอาคารพิพิธภัณฑ์หลักจะแบ่งนิทรรศการออกเป็น เก้า ส่วน อาทิ นิทรรศการเกี่ยวกับการเสด็จประพาสเยี่ยมชมของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โบราณวัตถุ ภาชนะเครื่องปั้นดินเผา การจำลองหลุมขุดค้นทางโบราณคดี การจำลองวิถีชีวิตและวัฒนธรรมบ้านเชียงในยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการหมุนเวียนที่จะสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละช่วงเวลา รวมถึงนิทรรศการชาวไทยพวน ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณบ้านเชียงในปัจจุบัน ส่วนสถานที่ตั้งนั้น ตั้งใน Google Map ว่าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ บ้านเชียง ก็สามารถนำทางให้เพื่อนๆไปถึงที่หมายได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในประเทศไทยที่มีความเป็นมาและประวัติที่น่าสนใจ ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ไปสัมผัสถึงบรรยากาศและธรรมชาติที่งดงาม และอาจยังมีร่องรอยอารยธรรม หลงเหลือให้เห็นอยู่บ้าง ซึ่งนอกจากสถานที่ที่กล่าวมาในลิสต์นี้แล้ว ในประเทศไทยยังมีโบราณสถานและสถานที่สำคัญอื่นๆอีกมากมาย ที่รอให้ผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ได้สัมผัสและค้นหาอีกหลายที่เลยค่ะ โอกาสหน้าจะมาแนะนำสถานที่ที่ไหนอีกบ้าง รอติดตามกันได้เลยค่ะ